และลำดับต่อไปนะคะที่กำลังจะเคียงคู่ เป็นมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าที่สวยสดงดงามจริงๆนะคะเป็นผ้า
โอ้โห
ไหมสวยมากท่านนะคะโอ้โห
เดี๋ยวนะครับ
นุ้งนิ้งนุ้งนิ้งนั่นเลยนะคะนี่คือผู้การ
ลงสุวรรณกุลนะครับนะฮะ ร้อนแรงกับเย็น
ท่านมา
ครับ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรของเรานะครับ ครับท่านพดุงศักดิ์อิ่มเอิบครับท่านปลัดจังหวัดมหาสารคามครับมาเคียงคู่กับนะครับท่านรุ่ง
คุณดารินติรพงษ์ไพบูลย์นะคะ ชุดนี้ดีไซน์เก๋ๆจริงๆนะคะเป็นชุดกางเกงต้องบอกว่าเหมือนเบาๆนะคะแต่สวยมากนะคะ
ครับแน่นอนครับในส่วนของชุดที่ท่านภริยา ท่านนายกเทศมนตรีหล่อมากครับท่านครับ
นะนี่คือผ้าไหมลายขอเจ้าฟ้านะคะในชุดที่ ในเสื้อสีฟ้านะคะรวมทั้งสีม่วงนี้ด้วยนะคะ การออกแบบดีไซน์ต้องบอกว่าหนุ่มๆนะคะสวมใส่ชุดนี้แล้วดู ผู้อำนวยการโรงพยาบาลยางศรีสุราษฎร์นะคะ
ครับเคียงคู่มาพร้อมกับนะครับคุณเสาวนิชทัพทิมจรูนครับเกษตรและสหกรณ์
และผู้แสดงแบบท่านต่อไปนะคะได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลสำนักงาน เอาละค่ะและผู้แสดงแบบท่านต่อไปนะคะได้รับเกียรติค่ะจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาสารคามนะคะได้สวยสดงดงามและอีกท่านนะคะวันนี้ผ้าถุงของท่านนะคะนี่คือผ้าถุงที่บอกว่าหยดเทียนสวยสดงดงามนั่นเองค่ะ
แล้วก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถาบันครับวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคามนะครับที่คำสะอาดครับวันนี้มาในชุดราตรีผ้าไหมครับโอ้โห
สวยงามจริงๆนะคะเป็นชุดเดรสสั้นนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าผืนรุ่นยุพาวิเศษสวัสดิ์ค่ะขนส่งจังหวัดมหาสารคามและ
ครับเคียงคู่มาพร้อมกับนะครับคุณชัดชัยสุภฟ้าที่หรือว่านะครับ สวยงามนะครับเข้ากันได้ลงตัวกันทีเดียวนะครับ
ถูกต้องค่ะนะคะเป็นสีที่หาได้ค่อนข้างยากจริงๆนะคะมากๆเลยค่ะท่านขานะคะ วันนี้ท่านรู้สึกว่าเกร็งมากเลยนะคะ
ครับที่ท่านกำลังรับชมอยู่นะครับนี่คือการเดินแบบผ้าไทยเพื่อการกุศลครับงานเส้นสายลายผ้า
ท่านมาในชุดผ้าไหมนะคะอันนี้คือลายราชวัตรนะคะท่านขา
โอ้โห
ลายราชวัตรนี้เป็นลาย โบราณ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับให้กับอำเภอโกสุมพิสัย
เราจะไป โอ้วันนี้ท่านพัฒนาการอำเภอยิ้มหล่อเลยนะคะวันนี้ท่านหล่อจริงๆค่ะท่านขา
ครับ
มองด้านหลังนี่เหมือนณเดชน์เลยค่ะ มองด้านหน้านี่
ท่าน นะครับ
อากาศก็เป็นใจเป็นใจนะคะทำให้เราหน้าไม่เหนอะหนะนะคะ แต่งหน้ามาตั้งแต่เดรสเก๋เก๋นะคะ
เก๋มากครับนะฮะ
โอ้ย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 เห็นแล้วก็มังคุดนะคะ เป็นสีที่สวยงามมากๆเลยนะคะสีผู้ดีผู้ดีเนาะนะ
ครับ
ท่านสุวรินทร์ลืมยิ้มไปไหมคะ ท่านคะแซว <laughs> นะคะ
นี่คือ
สนใจนะคะชุดไหนไปติดต่อได้ในห้องเสื้อต่าง
ครับ
เชิญค่ะนะ
ที่มีเอกลักษณ์นะฮะของนะครับคนไทยคนมหาสารคามแต่ละลายนี่สวยงามจริงๆนะฮะ
ผ่าน